ย โอ้ยพี่จะชน10 ล้อแล้วนะ ป้ามันจะเอาป้ายมาเอามาป้าไปดูเนี่ย เดี๋ยวหักหางตอนหน้าบิวหน่อย หักหางใหม่ ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
หมุนจริงใช่ไหมพี่บิว
ปอเตอร์ทุกสถานการณ์บอกแล้วปอเตอร์
ได้ทุกสถานการณ์
การ ตกก็ได้ไม่ตกก็ได้แล้วแต่เรา หมอบอกไม่ห้าวก็ไม่ตก
เออ เฟี้ยว
ดิ
สวยนะเนี่ย นี่
มันอยู่ใต้ดินใช่มันอยู่ใต้ดิน
ให้หมอหลบเมื่อวานแบบนี้หมอดีเลยไปทำแบบนี้หมอดีเลยวันเนี่ยเดี๋ยวหมอหนีเลย
ให้ดู มันก้อนมาดนะก้อนเข้ามาดจริงๆมันต้องเป็นของเราปะล่ะ ก็ติดตั้งไปมันคือก้อนเข้ามาดเขามันถึงบอกให้ไปดูก่อนว่าไงมันไม่ใช่ไปมาด
หักหางใหม่
มันหลังมาด มันก้อนลงมาด คือมันใช้งานได้นะมันไหลปกติแหละแต่มันซึมออกมาเยอะ
มืดจริงๆว่ะ
ก็นั่นแหละผมก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้เขาไปดูเขาว่าเขาเข้าไปดู เวลาเขาไปดูว่าตอนนี้เขายุ่งเรื่องไก่ไม่รู้จะไปทันเปล่า
แท็กซี่แท็กซี่
เขาบอกอ่านบอกว่ามันบอกไม่เป็นไรพี่บอกว่าผมก็ถามว่าน้ำไหลไหลหรือเปล่าใช้ได้เปล่าผมใช้ได้น้ำยังไหลอยู่แต่ว่ามันเยอะแค่นั้นเอง
แท็กซี่มีไหม
ไม่รู้ครับเพราะเอ๊ะมันเพิ่งเจอ
หนูว่าลำเนี้ยสุดแล้วสุด
ว่ามันแตกที่มาที่นี่
โอ้ทนมากเลย
เพราะว่าน้ำมันท่วมไม่ได้ดำช่ำอยู่ตลอดไม่รู้
คุ้มเลยในไดเอทเลยนะอ้าว
สังเกตเถอะถ้าลำไหนสวยๆแบบใหญ่ๆหน่อยมันก็จะปุ๊บปั๊บไว
คุ้มมากเลย 6,000 ท่อไปด้วยตัวเนี้ย บินจนคุ้มเลย
ไม่ อ๋อ
ลงจอดแต่เวลานี้
ไปแล้วพี่ เลยไปแล้ว
ให้กำลังใจกันสุด
เดินฝนดูฝนหลายรอบมากนะ
ๆนี
ใครด่าใคร
่
เดี๋ยวขึ้นมาเลย
โอ้เนียนดีจังเลย
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้หมอปลาก่อน หมอปลาบอกไม่เห็นแล้ว
ลงให้ดีนะคะ เละ ทำไมล้อหน้าไปเอียงกันนะ
เอียงใจเอียงมันเอียงตามใจ ผ่านพ้นมาได้ดีครับ
นี่
โอ้ฟังสายจะไปดูคุณเดินอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมลงมาแล้ว ผมรู้เลยมันเลี้ยวมาแล้วมันเร่งแล้วไม่ขึ้นไง จังหวะมันเลี้ยวเข้ามาแล้วผมรู้แล้วมันเร่งไม่ขึ้น ดับหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียง
มันมืดที่บ้านเลย
ไปตรงนั้นแล้วมันตัวดำหมดเลย ผมก็เลยแม่งเดี๋ยวแบบไม่รู้หน้าหลังอีกแล้ว
ใช่มืดมองไม่เห็น แต่ตอนนี้ตัวนี้บินมันสุดแล้วในความรู้สึกผมเนี่ย ไฟ60เนี่ย ตัวผู้ใหญ่เล่นเนี่ยบินมันดี ติดมือดีจังเลย
อ๋อสับไอ้ยำมาเหรอสับ
มันต้อง
เคลียร์ลำนี้ต่อ
เปิดแล้วยังคะ ก็จ่ายมาแต่
มากับพี่แคทมาอาทิตย์ก่อนมาปีกมาคนละตัวไง ปอเตอร์มีสองลำมาปีกมาใส่ไม่ได้
อ๋อจูนมาแล้วเนี่ยเนียนยิบเลยอ่ะ
ลองเซ็ตลองจูนลองไล่มาครับ
อยู่บ้านนอนฝันตลอดเลยว่าต้องบินต้องบิน
ต้องไปกัน
มาปุ๊บ เอาใครจะไปก่อน
ป่าต้องมีไม่ไหวเลยครับ เราลองปิดตรง รอบนี้ เขาเป็นอะไรข้าวตอนนี้เดียว มีช้างเลยช้างบางป่าพี่จับแล้วล่ะช้างอะไร
พี่ใหญ่วันนี้แล้ววันนี้ด้วย ไม่อยากให้มีใครตก
เอาละ
แล้ว นะครับ
โอ้โหไม่ได้เป็นนาน
ไม่ได้นาน มือไม่สั่นใจสู้
มือตึ๊บเลย
เออดีจังเลยอ่ะ
ไปอยู่เนาะ โอเค ดาวป่ะดาวป่ะ
ฮะ ได้เลย หลังจากหลายวัน
ที่วางเครื่องใหม่ไปต้องทีมเลยเนี่ย
ได้เลยเหรอ
นะ
พร้อมได้เลย
เนี่ยแค่เรื่องแค่ติดเอง
ถามเลย
เคสท็อปหมดเลยอ่ะท็อปคาใจอ่ะเครื่องเล็กไปอันเก่าอ่ะ
เครื่องเหลือเครื่องมันเหลือไง
เฮ้ยอะไรลูกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบินไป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 ฮะ
อะไรล่วงรู้ป่ะ
ครอบล้อครอบล้อครอบล้อ
โอเคครับล้อตรงนู้นต่อไปตรงนู้นเลย
ที่ครอบล้อหลุดเลยที่ครอบล้อหลุดสะบัดเยอะที่ครอบล้อเครื่องมันแรงได้เครื่อง 85 ซีซีอ่ะเครื่องเหลือ
เครื่องเนี้ย จากตรง แล้วเสาไฟคู่นู้นเดินตรงไป
เครื่องเหลือ
บินไปเลย แต่ว่าไปเดินทาง
เครื่องเหลือก็แบ่งกับเราคนละครึ่งกับพี่ใหญ่กับป๋ายศเครื่องเหลือแบ่งคนละครึ่ง
ไม่อยากบินเลยนะ บินพาเราไม่อยากบินเลย
มันคนละแบบกันไอ้นี่เขา 3D ตัว 3D ของเรามัน ของพี่ใหญ่มันไอ้วอร์เบิร์ด
ของ เราสักดียังไม่ได้เลย
วอร์เบิร์ดวอร์เบิร์ด
บอเบิร์ดผู้ชายที่ตายแน่เลย
เครื่องก็50%ได้มั้งนะเร่ง
โอ้ไม่ถึงพี่30ได้
เครื่อง80 ซีซี
เราเร่งร้อยแค่ไหนนะ
เห็นร้อยก็ตัวขาดเนี่ย
ร้อยล่ะ ดูแล้วเลทจะไม่พอมือ
ทุกเครื่องเหลือทุกแฟนได้เลยอ่ะ ทุกแฟนขี่หลังได้เลยเครื่องเหลือกำลังเหลือ ใบมันจับได้ แดดร้อนดีนะที่สามเมื่อคืนแดดร้อน
พี่ว่าพี่มานั่งครับ
ของพี่ใหญ่ตัวเขามืด
กลับไปดูฟุตบอลดีกว่า
ประเทศไทย
ไอ้ดาว
ดูช่วงไหน
นายไม่ได้เลย
ปลายเดือนอ่ะ
ผมซื้ออะไรกิน
รายเดือน299มั้งของ AF 199 2 เดือน แต่ฟ้าปิดมันเคยดูไม่ได้นะ ฟ้าปิด
ต้องดูไฟ
ใช่เพราะมันผ่านเน็ตฟ้ามัน
เวลาลองปั่นดูรถมันเบาจัด
สะบัดเลย สายเมียด่าสะบัดหัวหนี ผู้ใหญ่สงสัยเมียด่าสะบัดหัวหนีเลยอ่ะ
ต้องนอนดูเลยไม่ดับ
บัดไปอย่าง
เล่นเป็นลมเล่นลมวนเป็นว่าวเลยอ่ะ
ไม่รู้เจอได้ไหม
ใหญ่ ใหญ่ อุ้ยบอกเครื่องเหลือ85เหลือ
เหลือจริง
เยอะ
แล้วหนักมาด้วยแล้วต้องทำไงวะนะหัวหนักไป
เวลาว่าหัวทิ่มแต่เครื่องดับอ่ะ
เขาไม่เห็นตกใจเลย
เฉยๆ
เล่น
โอ้ เขาถ่ายน้ำมันทิ้งนะแม่กันเครื่องระเบิด ถ่ายน้ำมันกลางอากาศเป็นไงเหลือเฟือไหม เป็นไง
ตรงกลางเลยนะ
โอ้ยปุ๋ยเต็มมันก็เลยชู่เช็ดแล้วอ่ะ
ตรงนู้นเลย
มันเบาไปหน่อยป่ะ เบาไปหน่อย
มันหน้างอจะเป็นเดือนแล้ว
มาคนละปีก ไอตัวนี้เนี่ยเอาปีกแดงไอตัวเมื่อวานมา
หมุนอยู่นั่นนะหมุนไม่เข้าอีก
หมอเมื่อวาน ไอตัวแดงจะเอาปีก ไอตัวเมื่อวานมาไอตัวเนี้ยหมุนยังไงเอียงไงกัน
ปั้มอยู่นะ เป็น10 นาที
เดี๋ยวให้หมอบาบินเนี่ย นักทำลายใต้น้ำหมอบาบอกเตรียมพร้อม
โอเค
เตรียมพร้อม
โอเคเดี๋ยวบอกเขาให้เขาไว้เขาไปดูตอนนี้
ใส่ล้อใหญ่ดีจังเลยนะ
เรียบร้อย ร้อย
อ๋อใช่มันต้องใส่ล้อใหญ่เพราะว่า หัวมันเบานะเปลี่ยนท่อมาหลังนี้ สวย
น้ำมันดีกว่า ก็เลยมันใส่สองสายอะ
ที่สวยด้วย เปิดท้ายรถบอกบิวบิวแล้วก็ถ่าย
กันสั่นได้
เตรียมเป็นนักไอ้นั่นแล้ว
เป็นยูทูบเบอร์ฮะ
ใช่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
รายได้หลัก
ต่อถ้าเกิดต่อไม่ได้เดี๋ยวมันเดินใหม่ให้เดินใหม่เลยก็ได้เดี๋ยวมันออกค่าใช้จ่ายเองว่างั้น หนึ่งนี่ไงหนึ่งพี่สอนเนี่ย หนึ่งไอ้แม่มมา
ถูกยุเลยหมอบิน ขึ้นให้หน่อย
ทำใหม่เลยเดี๋ยวมันจะการเองมันออกค่าใช้จ่าย
แล้วเอาไอ้เนี่ยปักไว้
เพราะว่าบ้านดำ
ไอ้เนี่ยปัก
น้ำท่วม
เดี๋ยวผมไล่ น้ำมันก่อน
บอกว่าเดี๋ยวมันจ่ายเองไปคุยกับมัน เองตอนนี้ไปดูก่อน ว่าที่มันรั่วนะ
ซ้ายขวาถูกลำถูกลำ เดี๋ยวผมตั้งให้ ขึ้นมางด
เขาบอกมันแตกมันออกนะไอ้ก่อนที่จะเข้ามา เพราะมันไม่เดือดร้อนมันต้องแต่ข้อเมน
มาแล้วปิดน้ำมันได้เลย
ก็รู้แล้วนะก็เลยบอกให้ดูก่อน ถ้าวางพอมาแล้วพอเสร็จให้พ่อเข้าไปดู แค่นั้นเอาตัวมา
เอาแล้ว
แล้วมันต้องซูมที่จอเหรอฮะ อ๋อหรือว่ามีซูมตรงนี้ได้ โปรแกรมมัน ซูมไม่สวย
ง่าย ขนมอีกอะหมอเอา ให้หมอด้วย ให้คนบินด้วย ให้คนบินด้วย เอาบินก่อนบินไปเรื่อยๆก่อน บินไปเรื่อยเดี๋ยวโหอย่าไปปอดอย่าไปปอดสูงก็ไว้สูงก็ไว้ สูงไว้ก่อนเร่งเครื่องหน่อยเร่งก่อนเครื่องมันยังเย็นอยู่เร่งนิดนึง เร่งหน่อยเครื่องมัน ร้อนอยู่ นี่บินไปก่อนบินไปเถอะไม่ได้กลัวตก เบียนของตัวเองอ่ะเหมือนสปอร์เตอร์ของตัวเองเหมือนมัดแตงอ่ะเราต้องระวังนะ มองอ้าวขึ้นไปสูงเดี๋ยวผม โอเค ต้องปล่อยมือบินเองเลยหมอมองเห็น แล้วสีเดียวกับแม่เลยแต่เนี้ย บินต่อป่ะ
ไม่ครับ
เขาบอกเรามาแล้วต้องบิน
ไม่
เดี๋ยวใช้ไลน์
เอ้นิ่งกริบเลยอ่ะ แต่มันไม่โฟกัสนะฮะ
ล้อมาเหรอ
ล้อมา
อย่างที่บอกหมอแรกๆหมอพยายามสูงก่อนเร่งเครื่องให้เครื่องร้อนก่อนมันจะไม่ดับ ถ้าดับสูงก็เอาลงง่ายหน่อยคลิปเตี้ยลงยาก สวมงาน10 ล้อดีกว่า ฮะ
มาหน้ามืด
อะไรหลุดนะ
โมโนโคส
อ๋อก็เล่นขนาดนั้น
โอ้โหฉีกเลยเหรอ
โอ้ฉีก ตรงไหนหลุดอ่ะ
ไม่ที่ขาวๆล่วงไปนู่นเหรอ
แรงกดแรงกด
pressure
แรงแรงจัด
หลุดเยอะไหม
ขาด
ดำหลุดหรือสีอะไรหลุด
ขาด
เครื่องบินแรง โอเค
แบบนี้เหรอ
จับหางก้อนอ่ะ ก็ให้จับหางก้อน
เดี๋ยวเขาไปดูไอ้ขาว
เล่นแรงเล่นขนาดนี้มันโค้ชบอกทนไม่ไหวแล้วกู
เย็นนี้เดี๋ยวตรีได้อยู่
อ้าวมาหมอบาทำเครื่องต่อ ป๋าขึ้นเลย
ดีขึ้นได้เปล่า
ได้โหอันนี้ก็ยังเหลือขนาดดับเครื่อง
ไอ้ตัวจีอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะครับ
เฮ้ยมันเข้าไปนะซีจีมันได้เลย
กำลังทำกินนะครับ มือใหม่นะครับมือใหม่ขอให้ได้ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะๆครับ
ที่เกาแล้วก็หลุดเลยนะ
ครับ
นะ